สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ยืมอาจารย์มาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูเหรียญสวยๆนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นเหรียญน่าจะเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ โอ้โห องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ โห ดูเส้นวิ่งนะครับ วีดวาดนะครับ โอ้โห องค์นี้นี่ สุดยอดมากครับ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นะครับที่เอามาให้ศึกษากันนะครับ เปิดกล่องส่องพระหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ วันนี้นี่เดี๋ยวพามาส่อง โอ้โห ดูใบหน้าท่านนะครับ โคตรคมเลยครับ ดูดิ โห แล้วดูเนื้อนะครับ นี่เป็นไงเป็นไง โห ถ้าแบบนี้ ถ้ามีเลียนแบบแบบได้แบบนี้ก็ต้องเลิกเล่นนะครับ โอ้โห ดูความคมชัดนะครับ ผมโคตรชอบตรงแบบว่าเส้นเสี้ยนนะครับ แบบคมมากครับ ดูดิ โอ้โห แล้วแบบดูผิวนะ เส้นเสี้ยนเนี่ย โอ้โห สุดยอด แล้วดูความลึกนะครับ อือหือ แล้วก็ไหลทองนะครับ แบบว่าแห้งติดกับเนื้อเหรียญมากนะครับ <coughs> ดูนะครับ โอ้โห เป็นไง สุดยอด นี่ เดี๋ยวพามาส่องข้างล่างนะ นี่ เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่ชัดขออภัยด้วยนะครับ พอดีอยู่ในกรอบนะ โห ดูดิ เส้นวิ่งนี่วีดวาดเลยครับ โห เป็นไงนี่ โอ้โห โคตรสวยเลยครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญพัดยศนะครับ ของหลวงปู่เพิ่มนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เดี๋ยวพามาส่องข้างหลังนะครับ ดูดิ เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ แต่ทองไม่รู้แท้ป่ะนะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้บอกนะว่าทองแท้หรือเปล่านะครับ โอ้โห แน่นอน ดูดูความชัดคมชัดของใบหน้าท่านนะครับ โอ้โห เป็นไง เดิมๆครับองค์นี้ นี่ เขาว่าดูดูพระเหรียญต้องดูความคมชัดนะครับ แล้วก็องค์นี้ไม่สามารถดูตัวตัดได้นะครับ เดี๋ยวพามาส่องข้างหลังนะครับ โห ดูดิ ถ้าแบบนี้ไม่แท้ก็ต้องเลิกเล่นนะครับ โอ้โห หรือว่าจะมีเลียนแบบได้ขนาดนี้ก็ต้องยอมนะครับ โห เป็นไงนี่ แล้วดูดิ ตัวหนังสือโคตรคมแล้วก็หนามากนะครับ โอ้โห แล้วดูเส้นเสี้ยนนี่วิบโห ดูดิ เส้นขนแมวนี่วิ่งเฉียงเลยนะครับ นี่ โห สุดยอดดูดิ คลิปนี้ถ้าพูดถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้โห ดูดูดูเส้นแตกเป็นไง โคตรคมครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับ ผมไม่สามารถ ผมจะบอกเสมอนะครับว่าผมไม่สามารถจะรู้ได้ว่าจะมีพระอะไรมาให้ชมกันนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ นี่ดูดูดู โอ้โห พระเดิมมากครับองค์นี้ เป็นพระบ้านแน่นอนครับ แต่ว่าพี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับว่า องค์นี้แท้หรือเลียนแบบก็แนะนำได้นะครับ โอ้โห นี่ดูส่องใบหน้าท่านเป็นไง โอ้โห คมจริง ผมก็ยังไม่เจอที่ว่าคมขนาดนี้นะ ดูดิ โอ้โห แบบเป็น แบบถ้าเป็นเครื่องรางก็มันลึกปึกอะครับ องค์นี้โอ้โห ช่วงนี้มาสายเครื่องรางนะครับ พอดีเหรียญไม่ค่อยกล้าเล่นนะครับ โอ้โห เหมือน เหมือนมากครับ แต่ว่าองค์นี้ กระไหล่ทองเดิมๆนะครับ เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ ดูดู โอ้โห ดูเส้นเสี้ยน โคตรคมอ่ะ โอ้โห เป็นไง สวยจริงๆครับ องค์นี้ นี่ เดี๋ยวมาดูความคมชัด อื้อหือ องค์นี้นี่ถ้าไม่เลี่ยมทองนะครับ หรือว่าทองแท้หรือทองเก๊ก็แนะนำได้นะครับ เพราะผมก็ยังไม่มั่นใจอาจารย์นะครับว่าเลี่ยมทองแท้ป่ะเนี่ย โอ้โห เหมือนมากครับสมัยนี้ โอ้โห เป็นไง โคตรสุดยอดเลยครับ โอ้โห ความคมชัด นี่ มา มา โอ้โห เม็ดเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาครับ ผมชอบลายกระหนกเนี่ย คมมากครับ ตรงกระหนก กระหนกข้างเนี่ยครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง นี่ เป็นไง ดูใบหน้าท่าน ถ้าพูดมาขออภัยนะครับ พอดีเป็นแบบว่า เป็น signature นะครับ ถ้าผม ถ้าเจอพูดมากแบบนี้ ต้องรู้นะครับว่าเป็นใครนะครับ โอ้โห นี่ โอ้โห ถ้า ถ้าไม่แท้ต้องเลิกเล่นนะครับ องค์นี้นี่ นี่ รับประกันให้อาจารย์เลยนะครับ นี่ ยังไง โอ้โห สุดยอด นี่ เป็นไง ดูดู โอ้โห โคตรสวยอะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเหรียญนะครับ ผมจะไปเครื่องรางมากกว่านะครับ เพราะว่าผมว่าเหรียญแล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นสายตรงก็อาจจะดูง่ายนะครับ แต่สำหรับผมนี่ ผมก็ผมดูไม่ ไม่เก่งนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าแท้นะครับ องค์นี้นะครับ นี่ พี่ๆท่านใดมีความรู้แนะนำได้นะครับ ไม่ปิดกั้นนะครับ คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ โห ดูดิ สุดยอดครับ โห ดูดู ผมชอบเส้น เส้นแตกอะ แล้วก็เส้นขนแมวเนี่ย คมมากครับ นี่ แล้วก็ลายแกะนะครับ รอยแกะ ผมชอบ องค์นี้นี่ผมชอบสุดคือผิวนะครับ เป็นผิวที่ว่ากระไหล่ทองแห้งติดกับเนื้อเหรียญเลยนะครับ โอ้โห ชอบมาก แล้วก็ความคมชัดของใบหน้าท่านนะครับ ที่ผมชอบนะครับ คือถ้า ถ้าพี่ๆคอมเมนต์ว่าองค์นี้เลียนแบบนี้ผมต้องเลิกเล่นนะครับ องค์นี้เนี่ย โอ้โห ถ้าไม่แท้ผมต้องเลิกเล่นพระเหรียญเลยนะครับ แบบนี้